บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัล Hall of Fame in Singapore Award สองพันยี่สิบสาม ณ ประเทศสิงคโปร์ มอบให้เพื่อยกย่องสินค้าของชาวเอเชียที่มีความโดดเด่นและมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ
Thank you for the HOFS Award twenty twenty-three. As a food manufacturer, we will always um, look forward for improvement to serve our customer around the world with the best quality of product under global standard. Thank you.
บริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์น้ำพริก น้ำจิ้ม น้ำพริกแกง และเครื่องปรุงรสสำเร็จรูปภายใต้เครื่องหมายการค้าตราแม่ประนอม ก่อตั้งโดยคุณสิริชัยและคุณประนอมแดงสุภา ผลิตภัณฑ์ชนิดแรกของบริษัทคือน้ำพริกเผาไทย รวมถึงผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย ด้วยวิสัยทัศน์อันก้าวไกลของทายาทรุ่นที่ สาม เพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ผู้บริโภค คงมาตรฐานคุณภาพ รสชาติของความเป็นอาหารไทย สร้างการเติบโตของธุรกิจอย่างยั่งยืน และจะเป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งในใจของลูกค้าตลอดไป